สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 21 กันยายน 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ย เรามอง sideway ในกรอบนะคะ 1280 1,300 จุดนะคะ จริงๆมอง sentiment ในเชิงบวกเล็กน้อยจากภายนอกนะคะ อย่างประเด็นในเรื่องของข้อสรุปของการขายดีล TikTok นะคะ ระหว่าง สหรัฐกับจีนเนี่ยก็ คิดว่าน่าจะเข้ามาลดแรงกดดันในเรื่อง Tech War ได้ระดับหนึ่งนะคะ หลังจากที่ท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ว่าเขายอมรับในข้อตกลงในการขาย ในส่วนของดีล TikTok จริงๆไม่ใช่การขายจริงๆเป็นการกำหนดการเป็น partner นะคะ ที่เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ด้วยสัดส่วนของหุ้นที่ตอนแรกเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยค่อนข้างไม่เห็นด้วย เพราะว่าสหรัฐเนี่ยถือหุ้นเป็นส่วนน้อยนะคะ เพราะว่าบริษัทแม่ของ TikTok ถือหุ้นอยู่ 80% นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่จะ ของสหรัฐนะคะตัว Oracle เนี่ยจะถือหุ้น 12.5% Walmart ถือหุ้น 7.5% นะคะ ก็รวมเป็น 20% ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนแรกท่าทีไม่เห็นด้วย แต่ตอนหลังทรัมป์เนี่ยค่อนข้างกลับลำนะคะ บอกว่าเห็นด้วยแล้วนะคะ แต่ว่า ในส่วนของคำสั่งแบนแอปพลิเคชันตัว TikTok ออกจากตัว App Store กับ Google Play เนี่ยก็เลื่อนออกไปนะคะ มาเป็นวันอาทิตย์นี้แทนนะคะ จากเดิมเนี่ยบอกว่าจะให้ effective 20 กันยายนนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลื่อนออกไปนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจีนมีท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าวนะคะ เขาไม่ยอมรับในเรื่องของแรงกดดันที่มาจากทางสหรัฐอเมริกานะคะ โดยเรื่องของคำสั่งแบนที่เกิดขึ้นเนี่ยจีนก็มีการระบุในเรื่องของ list รายชื่อของบริษัทต่างชาติที่ไม่น่าเชื่อถือและอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของเขาขึ้นมาตอบโต้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการตอบโต้กันระหว่างสหรัฐกับจีนอยู่ในลักษณะของตาต่อตาฟันต่อฟันมาโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องอยู่ที่เรื่องของเกมการเมืองนะคะในการประเมินสถานการณ์ของคู่แข่งนะคะไม่ว่าจะเป็นทางประธานาธิบดีทรัมป์เองแล้วก็ตัวทางการจีนนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเกมนี้จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยชั่วคราวในระยะสั้นดูเหมือนแรงกดดันน้อยลงนะคะคิดว่าน่าจะเป็นบวกต่อเซนติเมนต์การลงทุนในภูมิภาคอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเราเนี่ย อาจจะได้รับอานิสงส์ไม่เต็มที่มากนะเพราะว่าประเด็นในเรื่องของการเมืองภายในก็ยังต้องตามต่อนะคะถึงแม้ว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าการชุมนุมไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะตรงนี้ก็ถือว่า เป็นแรงกดดันที่ดูน้อยลงนะคะแต่ว่ายังไม่จบสถานการณ์เพราะว่าเรื่องของการนัดชุมนุมรอบใหญ่เนี่ยยังคงมีในระยะต่อไปนะคะแล้วก็ตัวแปรหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะ เข้ามากำหนดทิศทางหรือว่าความรุนแรงหรือของสถานการณ์ในระยะต่อไปก็คือในเรื่องของการเมืองในสภาด้วยนะคะเพราะว่า ทางพรรคฝ่ายค้านรัฐบาลแล้วก็ทางวุฒิสมาชิกจะมีการเรียกชุมนุมวิปนะคะ3ฝ่ายกัน เพื่อที่จะก่อนที่จะมีการพิจารณาตัวร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ในวันที่ 23 กันยายนนี้นะคะก็เป็นเพียง1วันล่วงหน้าก่อนที่ทาง กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนัดชุมนุมกันหน้ารัฐสภาวันที่ 24 กันยายนนี้นะคะก็คิดว่าเป็นตัวแปรหนึ่งนะคะว่าตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะโหวตผ่านไปได้เรียบร้อยมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ต้องจับตาดูว่าผลของการโหวตเนี่ยจะทำให้เรื่องของความแรงในเรื่องของการนัดชุมนุมเนี่ยลดน้อยลงไปได้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแปรทางด้านการเมืองภายในเนี่ยก็มีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะคะพลิกบวกพลิกลบกันได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าอัพไซด์ที่จะเกิดขึ้นของตลาดเนี่ยก็อาจจะถูกจำกัดด้วยประเด็นที่แวดล้อมดังกล่าวนี้นะคะแล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยยังมีประเด็นในเรื่องของการ ประชุมของธนาคารกลางหลายแห่งนะคะโดยธนาคารแห่งประเทศไทยของเราก็มีการประชุมนะคะ MPC กันในวันที่ 23 กันยายนนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็ต้องมองจับตาดูเรื่องของคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจจากทางธปท.นะคะแล้วก็การพิจารณาตัวมาตรการเรื่องกำหนดการชำระหนี้ ช่วยเหลือกลุ่ม SME ด้วยนะคะจะหมดอายุวันที่ 22 ตุลาคมนะคะก็ต้องลองดูว่าแบงก์ชาติประเมินสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจอย่างไรนะคะจะเลื่อน จะขยายเวลาเรื่องของการช่วยเหลือตรงนี้ออกไปหรือไม่นะคะก็คิดว่าเป็น 2-3 ประเด็นสำคัญนะคะที่จะเข้ามาทำให้กำหนด sentiment ตลาดในช่วงนี้ซึ่งเรามองว่ายังไม่ได้มี ความ ชัดเจนในทางใดทางหนึ่งที่มากนะคะก็เลยทำให้น่าจะยังคงติด upside ที่ 1,300 จุดอยู่นะคะ กลยุทธ์ลงทุนในช่วงนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องเป็น selective trading เป็นหลักนะคะ portfolio model ของเราถือหุ้น 2 ตัวนะคะ TKN แล้วก็ Gulf นะคะส่วน Technical Pick 3 ตัวของเรานะคะในวันนี้เป็น Global นะคะ Mac Group แล้วก็ตัวสวัสด์ค่ะ
ต่อ VGI นะครับก็คิดว่า quarter 2นะครับงบ quarter 2เขาก็คือในช่วงกรกฎาถึงกันยานะครับก็น่าจะฟื้นตัวนะครับหลังจากที่โควิด -19 เริ่มคลี่คลายปลดล็อกล็อกดาวน์นะครับ ทำให้การเดินทางกลับมาอีกครั้งอัตราการขายดีขึ้นนะครับเป็นอัตราที่เริ่มที่จะคุ้มทุนแต่ราคาขายใกล้เคียงกับ quarter 1นะครับ ทำให้ quarter 1ของเขาก็คือเหมือนกับ quarter 2คนอื่นนะครับในช่วง เมษาถึงมิถุนายนนะครับแต่ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับยังมีการเจรจาขอลดค่าใช้จ่ายจากซัพพลายเออร์ในตัวส่วนตัวของตัวเอง ค่า CSR คดีความลดลงนะครับมีความกังวลต่อการดำเนินงานของมาโคและบริษัทร่วมที่มาเลเซียอินโดนีเซียนะครับซึ่งสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นอาจจะเป็นตัวฉุด ในไตรมาสนี้ได้นะครับอาจจะขาดทุนต่อเนื่องนะครับในช่วงครึ่งปีหลังแต่ว่าในตัวของเขาเองเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเริ่มมี กิจกรรมการขายการโฆษณาได้ดีขึ้นปี 65 ก็น่าจะดีขึ้นนะครับดูประเมินแล้ว สถานการณ์โควิดปีหน้าก็ไม่น่าจะแย่กว่าปีนี้นะครับแล้วก็น่าจะทำให้การขายกลับมาดีขึ้นรถไฟฟ้า BTS นะครับก็เพิ่มขบวนนะครับก็น่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนเคอรี่ที่เข้าจดทะเบียน ในต้นปี 65 นะครับแม้ว่าสัดส่วนการถือหุ้นจะลดลงนะครับหลัง IPO นะครับ แต่มีการนั่งเบาะนะครับก็ยังคิดว่ายังได้ในส่วนแบ่งกำไร อยู่นะครับ ด้วยกำไรของเคอรี่ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะการรับรู้รายได้ก็อาจจะไม่ได้ลดลงนะครับยังผลกระทบโควิดนะครับจึงปรับประมาณการกำไรปี 64 ลงมาเหลือ 247 นะครับจากเดิม 750 และปี 65 เนี่ยก็คิดว่าหน้ากำไรจะกลับไป 800 นะครับราคาพื้นฐานตาม DCF ปรับลดลงเป็น 7.20 บาทยังมีอัพไซด์อยู่นะครับแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับตัว VGI นะครับ
ครับมาต่อในส่วนของราคาทองคำนะครับก็ราคาทองคำนะครับก็ยังคงแกว่งออกข้างในกรอบเดิมนะครับไซด์เวย์นะครับแล้วก็แต่ว่าราคาทองคำเมื่อเช้านี้ก็ยังสามารถยืนเหนือ 1,950 เหรียญได้นะครับก็ยังคงเป็นสัญญาณบวกอย่างที่ทางฝ่ายได้เคยบอกไว้ นะครับโดยทางด้านของ SPDR Gold Trust ก็ยังคงนิ่งอยู่ครับยังไม่มีการขยับใดๆนะครับสัดส่วนในพอร์ตที่ถือทองคำไว้ในประมาณ 1,246 ตันนะครับก็ยังถือว่ายังไม่เป็นปัจจัยบวกต่อทองคำนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้ทองคำเนี่ยก็น่าจะยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับโดยคืนนี้ก็เฝ้าติดตามในส่วนของถ้อยแถลงของประธานเฟดนะครับแล้วก็อาจจะมีการหารือกับทาง รัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับในเรื่องของความของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐนะครับซึ่งตัวความคาดหวังตัวมาตรการตัวนี้เนี่ย ก็น่าจะช่วยเป็นแรงผลักดันให้กับราคาทองคำนะครับส่วนของถ้าเป็นภาพใหญ่ของโลกเนี่ยก็คือว่าธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงดอกเบี้ยในระดับต่ำนะครับแล้วก็ในส่วนของมาตรการที่จะเข้ามาพยุงตัวโควิดเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สถานการณ์โควิดณปัจจุบันก็ยังคงรุนแรงครับผู้ติดเชื้อมากกว่า 300,000 รายก็ต่อวันเนี่ยก็น่าจะเป็นแรงผลักดันให้กับทองคำในทิศทางขาขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปครับว่าทองคำเนี่ยการปรับตัวขึ้นครั้งนี้อาจจะไม่เหมือนครั้งก่อนหน้าที่ปรับตัวขึ้นมาแรงนะครับตอบรับต่อโควิดในครั้งก่อนหน้าแต่ว่าในครั้งนี้การปรับตัวขึ้นจะค่อยๆปรับตัวขึ้นครับโดยต้องเฝ้าติดตามในส่วนของ แรงซื้อจากทาง SPDR เข้ามาด้วยนะครับถ้ายังไม่มีตรงนี้เข้ามาเนี่ยก็มองว่าทองคำเนี่ยอาจจะยังคงผันผวนในกรอบพอขึ้นมาปุ๊บก็ยังเผชิญแรงเทขายอยู่นะครับในส่วนของกลยุทธ์ในระหว่างวันในวันนี้นะครับก็ยังแนะนำเป็นฝั่ง long มากกว่าเป็น trading long นะครับในกรอบ 1940 ถึง 1960 นะครับก็สำหรับลูกค้าที่เทรดก็ระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่เข้ามาในระหว่างทางด้วยนะครับ สำหรับมุมมองตลาดก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ